GAMEOVER
กันไม่ใช่เหรอ
ทีเนี้ย มึงมึงมึงเล่นงี้ใช่ไหมอย่าเล่นตัว
เราเป็นเพื่อนกันนะ
มันคล้ายๆต่อไปจะคล้ายๆกับแอมฮะมันจะเริ่มมีคนบ่นเรื่องเรื่องนั้นฮะ
เฮ้ยทำไมยังโดนอยู่วงแหวนอยู่เลยวะ
เล่นเล่นเล่นตก
เรื่องอะไรครับ เรื่องตก
เกตแอบดีกว่าเกตแอบแล้วไอ้ชิบหายชิบหายอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไม่
โอ้โห
โอเคผมยังมีเลือดอยู่ ก็ยังดี
เลยเอสซินแล้ว
ไอ้เหี้ยเริ่มมีคน ไอ้เหี้ยแม่งฟันกูแล้วทิ้งตลอดไอ้พวกนี้นี่เร็วมาก
เด่นไป
อันไม้ผมแทงได้นะ
นั่งกินไก่โดน
คิดถึงหัวอกพ่อแม่เขาบ้างไหมเขาอุตส่าห์เลี้ยงดูมาตั้งสิบกว่าปี
ไม่ต้องเลยพี่เอา
ผมไม่ฟันแล้วทิ้งนะเปเต้ผมจะแล้วทิ้ง
พี่เต้เอ้ยพอเถอะอย่าเล่นมุกนี้อีกเลย
แล้วมึงแล้วมึงจะหาทำไม เฮ้ยไอ้เหี้ยโอ้โหไอ้โง่ไอ้พวกโง่ไอ้พวกโง่
อืมล่วงไปบ๊ายบาย
no no ทำเพชรกูหายเม็ดนึง
โอ้ย
เห็นกูหรอกเอาชิบหายไม่เห็นกูได้ไง
กูยิงมั่วกูจะยิงไอ้ไอ้เอกบ้านั่น
เอ็งคารัส
เอ็งคารัสที่ไหนล่ะ
ย่า
ยิงคาร์ลอส
อิงคารัตอิงคารัต
อย่าอย่าอย่า อย่าคิดว่ากู ไม่ยอมแพ้ กูก็ไม่ยอมแพ้ไง
เฮ้ยมัวเฮ้ยเฮ้ยไม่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 ผ่าน
กูไม่ยอมแพ้กู ไอ้เหี้ยอีคอรัสได้เห็นอีกแล้ว
โอ้ยแค่ สู้จนตัวตายพี่เต้ช่างแน่จริง พี่เต้หายไปไหนอะ
ก็อยู่ฟันกับไอ้ไอ้คอรัสอยู่เนี่ย
เต้เจ้าคือยอดชายวายวอดสักเถอะ
ไม่ใช่
บีบียอดชายจะตายวายวอด
เฮ้ยโดด นี่โดด ได้ยังไงกูไปแล้วกูไปแล้ว
ไอ้คารัสจะไปแย่งเหยื่อกู เย
นั่นไง้ขึ้นไป อย่าเพิ่งดีใจ
ฆ่ามันได้แล้ว
มันมันเหมือนว่ากูกูมันมันเป็นตัวนั้นมาก
โอ้ยโอ้ยโดนสามโอ้ยอยู่สามพีหายแล้ววิ่งแล้วเว้ย
ห้าพีไม่บ่นเลย
เทคนิคการชนะนะฮะมั่ว
สี่พี
ใช้คำว่ามั่วใช้คำว่ามั่ว
ทำอะไรผม โอ้ยกระเด็น
ไอโซลตา ไอสุลต่านมึงตายมึงเป็นเหยื่อให้กูซะ เหยื่อสังเวยให้กับอาวุธของข้าซะเถิด
ชนะจบเกมแล้วนะฮะ
โนได้อันดับสี่
ก็ได้ที่สองไปเต็มๆนะฮะ
เยสจำนวนครั้งที่คิวได้ระดับ
ได้ที่เสีย
S เยส
จึงนะ
นั่นไงอีคารัตอีคารัตแล้ว
จึงนะฮะ จึงนะฮะ จึงนะฮะ
แล้วก็อีคารัตแล้วก็
คารัสคารัส
ชื่อกูมีไหม
แล้วก็นั่งกิน
ก็นั่งกินไก่
มีเห็นไหม
ตก
จำนวนครั้งที่ตก
พี่ตกตกมากครั้งเลยเหรอ
โคตรด็อกอ่ะ
อ่านะเนี่ย นะฮะตอนนี้เราก็ฮาแตกเลยนะ
หาแตก
บอกคนคน
นะฮะนี่นี่ตกลงเราเล่นอะไรกันเนี่ยนะฮะอ่ะ
กินไก่ เตะมันเลยนั่งกินไก่เตะเตะ
ถือว่า จากที่คุณได้เห็นเมื่อกี้นะฮะถือว่าผมเป็นการเป็นการรีวิว
ไก่เตะเตะอิงคารัตเตะอิงคารัตนั่งกินไก่ เล่นไพสันไหม
ไทสันเหรอ
ไปสามคนได้เปล่า
โอ้ ไม่ดีมาก
โอเคนั่งกินไก่เป็น master แล้วเดี๋ยวผมมานะ โอ้ยผมเหนื่อย
เหนื่อยนะฮะ
อ้าวเล่นกันซะแล้ว
เฮ้ยเขา
อะไรวะ
กูกดยกเลิกไม่ทัน
ยกเลิกยกเลิก
รีบเหรอคุณ
ดูให้เข้ามามาเร็วเร็วเดี๋ยวคนอื่นเข้ามาก่อนเดี๋ยวเข้า
กูยังกูยังอัปเกรด skin ไม่เสร็จเลย
เดี๋ยวดิ
กูยังเอาไม่เสร็จเหมือนกัน
เจฮีโร่หาย
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะพี่ช้าหนึ่งขอตีขอแล้วน่ะ
เจฮีโร่หาย
อันนึงพี่ขออัปเกรดนิดนึง
ก็เก็บเหมือนกันแป๊บนึง
พี่เต้ชวนผมให้หน่อยเลย
ชวนไม่ได้แล้วเริ่มเกมไปแล้ว
ไม่ได้เข้ามาแล้ว
เร็วมาก เจฮีโร่ปะ
เจโร่เจโร่ชื่อ
เดธแมทเนาะ
คอมโบวันนี้นะครับ
เต้เป็นมาเรียนอัพอะไรดีอ่ะ
ไอตัวทหารเนี่ย
เออ
แนะนำนะ
อัพ
แนะนำอาวุธกับชุดเกราะ
เจฮีโร่อยู่ไหน
แต่อย่าออกอย่าอัปเดต accessory เท่าไหร่เพราะ accessory มันมันค่อนข้างจะนั่นหน่อย
เจฮีโร่หายอ่ะ
อ่าต่อไปนะฮะนี่วันนี้เราจะมาสอนคอมโบกันนะฮะ ขั้นแรกจับช็อตก่อนนะฮะ
เอาเฮ้ยเดี๋ยวก่อนสิ
ถอยนะฮะแล้วก็ยิงนะฮะ
อัปเกรดอยู่ โอ้ไอ้คิไอ้คิโกง
ทำไมถึงต้องถอยนะ
โอ้นี่เล่น
จริง
เพราะว่าเวลาถอยเนี่ยมันจะช่วยนั่นให้ฮะมันจะช่วยแบบว่าเหมือนแบบป้องกันแบบเผื่อศัตรูสวน
เล่น
อยู่ๆมันไม่ช็อตขึ้นมานะฮะ
อันนี้คือคอมโบหนีนะฮะ
อันนี้อันนี้ต้องไว้แบบพวกเป็นเล่นทีมมาเล่นทีมแล้วเป็นแบบฝูงๆเป็นฝูงๆอะ
โอเคทุกทุกคนเล่นกันไม่รอผมอีกแล้ว
เกมแล้วออกไซเอือก
Longest on ตาดาดาตา
โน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 โอ้เผ็ดละกู
ตาดา ไปไหน
จะวินทำมาสิ
ถ้าเกรดแกหมดเกรดก็พี่ก็หมดตามแกแหละ ไอ้เหี้ยช็อตละกูช็อตละช่วงนี้ช็อตละช็อตอีกแล้ว
อ่ะ
พี่เต้ password อะไรครับ
password ล็อกฮะ
R O C K เหรอครับ
ใช่ฮะอย่าเอาอาร์
ตัวใหญ่ตัวเล็กครับ
โอแปดเก้า มานะฮะ
ตัวใหญ่ตัวเล็กครับ
ตัวตัว R ตัวใหญ่ฮะอีกที่เหลือตัวเล็กหมดฮะ
โอเคผมไปนั่งเป็นผู้ชมแล้วกัน
ใหญ่ที่เหลือเล็กนะฮะ
โอ้คุณยิงกันอยู่สองคนอยู่อย่างนี้เลยไหม
ใช่ฮะ รู้สึกรายการเราสุดยอดนะ
โอ้โห
อุ้ยไม่พ้นไม่พ้น
ควายอีก
มึงดีควาย โอ้
โดนต่อยหลัง โอ้ตบตบกันมันเลยเออ
เฮ้ย เออ
ขอบคุณนะฮะขอบคุณหมวกคาวบอยที่สามารถทำให้ผมนั้นได้นะฮะ
วิ่ง
รอดมาได้นะฮะ
เดินไปหลังได้ครับ
ถอยหลังหลบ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 ท่าทุกท่าฮะ
โอ้ย โอ้ย
คอมโบคอมโบคอมโบ
เอ้ ย ตบให้ตกตกให้ตก แอะ
โอ้
ไม่ล่วงเว้ย วิวหลบทัน
เสื้อ
โอ้ยอะไรเนี่ยโอ้ยโอ้ยตายตาย
หมวกคาวบอยมา เฮ้ยขอตัวด้านนอก
โอ้ย
เก็บของแม่งก่อนอ้ายเสื้อ
หมวกกูฮะ
โอ้ยด้วยโอ้โห
หมวกกู
โอ้หมกเอง
ของมึง
แอะ
เออไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
หมวกกูโซนะ อ่ะ
ไอ้ขี้โกง
อ่ะ จากที่เราได้สังเกตเห็นนะฮะ คุณจะเห็นว่าเวลาชนะแล้ว สิ่งที่จะได้มาสองอย่างฮะ คือเลือดกับ เอ็ม พี ที่พุทเข้ามาเลยนะฮะ สูงมาก
บังอาจ
นะ ทำให้เราต่อสามารถต่อคอมโบได้อย่างเยือกเย็นนะฮะ
เออคอสติกครับ
อุ้ยเย็นเลือดเย็นมาก
มึงฟันหาใครฮะ
ฟันฟันเดือดุยฮะ
ต้องต้องใช้การเป็นประโยชน์มั่งนะครับ ไม่ใช่บู๊แหลกเข้าไป
แบบนี้ใช่ไหมฮะ
ตายหาไม่เตือนครับตายหาจะหาว่าไม่เตือนครับ นั่นแหละครับ
โอ้
แล้วก็โดนตายหาตรงนั้นโอ้ยโดนซ้ำเข้าไปโคตรร็อกอ่ะ
ล้ม ล้ม
นี่ครับการให้เป็นประโยชน์นะครับ
ไอตัวที่สามารถป้องกันได้ยากสุดคืออะไรรู้ไหมฮะ
ถ้ามันเคาน์เตอร์ได้เหมือนเก็ตแอมก็ดีสิ
ไอตัว ไอตัวนินจานี่แหละฮะ ที่ป้องกันยากสุดเพราะคอมโบมันสูงมาก
เนี่ยครับคือการต่อยให้มันกระจายขึ้นไปแล้วก็ใช้
เออเออ
วิธีชนะไอ้พวกนี้นะฮะ
ไม่ทัน
มันจะวิ่ง
เอ้ยเฮ้ยลื่นลื่น
กูได้คิวอีกแล้ว
ง่ายง่ายอย่างนี้เอง
<laughs> ว่าจะสอนเลย เหมือนจะเปิดห้องสอนนะฮะ
ตาย
ปกตินะถ้าเกิดใครเพิ่งเล่นเกมนี้นะฮะ ไม่ต้องกลัวว่า อ้า เดี๋ยวกูจะต่อคอมโบไม่ถูกนะฮะ ง่ายนิดเดียวฮะ ไปอยู่กับ เอ็น พี ซี ตัวหนึ่งฮะ มีนามว่า
อาจารย์
อาจารย์
จาน
เท
เคนะฮะ
เค ไอ้ขี้โกง
แต่ก่อนเขาเคยทำงานอยู่ สาม เค แบตเตอรี่นะฮะ เขาจึงชื่ออาจารย์เคนะฮะ
เกี่ยวไหมครับ
อ่ะแล้วก็ กูลงกูเซ็งหัวมุกจานบินมันนี่แหละ
อาจารย์บิน โห ได้ดูด้วยฮะ ยุคอาจารย์บินเขา
ดูฮะ พอดีพอดีเข้าคอมพิวเตอร์แล้วไปเจอ ยู เอฟ โอ เนี่ยตึกใบหยกกูเลยเข้าไปดู
อ๋อนะฮะ อย่าเนี่ยอย่าฟันฮะ
ตาย
อย่าฟันฮะ
ล่วงครับล่วงครับในที่สุดล่วงครับ
เอาชิบหาย
แล้วก็ล่วง
ลงไปทำไม
ตามตามกัน
ตาม
ฮะ
ไปนะฮะ
กันครับ นี่คุณรักกันขนาดล่วงตามกันได้เลยเหรอครับ
นะนะครับ เดี๋ยว จะว่าไปอันนี้อาชีพนี้ดัดแปลงแล้วนี่หว่า
เอาชิบหาย
เดี๋ยว เอาเดี๋ยวทดลองอีกอาชีพหนึ่งฮะ
เอามาเปลี่ยนได้ทันทีเลยเหรอ
เปลี่ยนได้ฮะ เปลี่ยนได้ฮะ
ไม่เห็นรู้มาก่อนเลยอ่ะ
เปลี่ยนเปลี่ยนไงครับ
กดเหมือนคล้ายๆเหมือนกดปืนแหละฮะ
อ๋ออย่างนี้นี่เองนะฮะ
อาชีพนี้ฮะ โหดร้ายทารุณที่สุดฮะ แต่คอมโบยากนิดนึงนะฮะ คอมโบยากมาก
ไฟเดอร์โฮ
โอ้ ขี้โกง ไปเดอะโฮ
ไฟเดอร์โฮ
ปัง แบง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 วงแคส
ปังแบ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 ง
แบงวงแคส
น่าเดิน
รับทราบ
โอ้โห
ท่านั้นสั่งให้
เฮ้ย yes
กูสาเดินกูสาปีแล้วนะ
สั่งให้ล่วงลงไปได้ โอ้ย เอ้ยนี่มันเปลี่ยนยังไงเนี่ย เต้มันเปลี่ยนอาชีพยังไอ้เปลี่ยนเปลี่ยน
มันเปลี่ยนได้ฮะเปลี่ยนได้ฮะมึงอย่ามาพ่นกูฮะมึงอย่าพ่นพ่นใส่กูฮะกูไม่ใช่เป็นโรคหอบหืดนะฮะ
ยังไงอะ อ่ะพ่นกลับครับ
เออ เออคอมโบสิบติดซะงั้น กดมั่วแล้วนะ เพ่นละ
โอ้ผมเห็นชัดแจ๋วเลยครับเดินตรงไปครับ ตอนนี้คุณวิ่งข้างๆก่อน
โอ้ยขี้โกงเฮ้ยเอ้ยอ้า
อ่ะกูเห็นแล้วกูเห็นแล้วกูเห็นตอนมันโดนแล้วแหละ
ล่วงไปเองอีกแล้ว ยิงไป
เดี๋ยวนะขอขอเวลานอก
ยิงไป
อัพ status ก่อน พี่เต้ assassin นี่อัพอะไร weapon หมดเลยดีไหม
weapon แล้วก็
แนะนำอัพให้หมดอะส่วนใหญ่อะ
หมวก weapon กับหมวก
แนะนำ เอ่ออัพพวก Attack ไปก่อนนะสำหรับสำหรับอาชีพนี้เพราะว่าอาชีพนี้ค่อนข้างที่จะเป็นการโจมตีระยะประชิด
อ่าเดินตรงไป
ไม่ฆ่ากูเฮ้ยเฮ้ยขี้โกง เออ
<laughs> ไม่ยอมเดินใช่ไหมไม่ยอมเดินใช่ไหม
ไม
อุตส่าห์ต่อคอมโบเอาต่อคอมโบ
่ no
ไม่ยอมเดินใช่ไหมบอกว่าให้เดินไปไง
ต้องสวมต้องสวมถึงแปลงร่างได้โอ้ my god เสื้อกูเสื้อกู
แต่แค่เสื้อ ตาย
เออ
ข้อดีของเอ่อตัวทหารนะฮะนี่นี่คือสามารถ ยิงทีเดียวได้ได้ประมาณสัก สามนัดนะฮะทำให้แบบว่าสมมติว่าศัตรูโดนไปก็แอะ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 ตายพอดีนะฮะ
เอาแล้วครับ
แต่ว่าข้อเสียคือมันมีลูกกระสุนที่จำกัดฮะ
เท่าไหร่อะครับ
ประมาณสามสิบฮะแต่ว่าเวลาจะจะจะเปลี่ยนลูกกระสุนทีเนี่ย
ยิงได้สิบรอบนะฮะ
โคตรโคตรนานฮะ แป๊บนึงฮะต้องเปลี่ยนลูกกระสุนก่อน
นี
อ๋อสิ่บแปดนัดไม่ได้ไม่ได้สามสิบ
สามสิบนั้นก็โกงเงินมาแล้วครับ
เห็นแล้วฮะ ไม่ไปให้กูล่ะ
ไม่ให้ไปครับ ต้องกดต้องกดสองครั้งนะถ้าจะถ้าจะวาร์ปอ่ะอุ้ย
ไม่ไปให้กูเหรอฮะ ออกไป
โคตรยอมเสี่ยงอะระเบิดคู่
ข้อดีของทหารก็อีกอย่างหนึ่งคือสามสามารถสร้างบาเรียป้องกันตัวเองได้นะฮะ
เรียกว่าบังเกอร์
เขาไม่เรียกบาเรียเหรอ ดูไงเป็นบาเรียไม่ทราบ
เวลาจะหมดแล้วครับ เวลาจะหมดแล้วนะครับ
โอ้ no no no
ขณะ นี้ คุณกิน
no
ไม่ตายเนี่ย
คุณคุณเต้นะครับยังอยู่อันดับหนึ่งนะครับรองลงมาก็คือ
ก็มันเล่นอยู่สองคนน่ะลองนายเป็นใครล่ะ
รองลงมาก็คงจะรู้กันนะ
เป็นไอกากตัวหนึ่งนะฮะ
อุ้ยแรง
ไอ้กาเก็ตแอมอยู่ตัวกูไหม
จบนะฮะ
ไอไอกากคนนี้
ในสุดภารกิจก็สำเร็จนะฮะคือบรรลุ ห้า เค โอ ก็คือ ไฟ คิว Open นะฮะ ใช่เหรอ
ไก่นั่งกินไก่นั่งกินไก่และนั่งกินไก่
เซอร์เกอร์ นั่งกินไก่นั่งกินไก่นั่งกิน
นะรางวัลเต็มที่นะฮะ อ่านะฮะถ้าใครสนใจนะก็สามารถมาเล่นได้นะที่ Lost Saga นะฮะเกม ชื่อเกมอะไรวะ
เกมเกมชื่อ
เอ็มเดี๋ยว
Lost Saga ไง
ตากา
ลอ Lost Saga อภิมหาเกมออนไลน์ระดับเอาจำไม่ได้ฮะแต่ว่าจำได้ตรงท้ายทางช้างเผือกนะฮะ
โอ้
อ่ะขอจบรายการแต่เพียงเท่านี้นะครับถ้าเกิดใครอยาก
โอ้ย
มาเล่นด้วยกันนะฮะสามารถ add ผมได้ฮะนั่งกินไก่นะหรือไม่ก็
ครับ
add ไอตัวประกอบที่โผล่มาหลายหลายหลายรอบของรายการ GAMEOVER นะฮะคาบุโตะแซดนะฮะ
อ้าวแล้วผมล่ะ แล้วผมล่ะ
อีกตัวหนึ่งนะฮะชื่อ The Dudio นะฮะไม่ว่าในเกมไหนก็ตามยกเว้น Minecraft นะฮะเราผมจะไม่บอกไอ้ user มันนะเพราะว่า
ไม่ครับครับที่กระโปรงแพทย์นะฮะเพราะว่า
หาใจยาก
มันเอาไปเล่น
นะ อ่านยัง
เอาไอ้ดีไปเล่นไอ้หาด
กูขอโทษ
เอาดีกูไปเล่นพอไม่มาฆ่ากูด้วย
ครับ ขอบคุณครับ
สุดยอดเกมออนไลน์ฟอร์มยักษ์แห่งปี อภิมหาสงครามแค้นสะท้านจักรวาล การันตีโดยเกมเมอร์มากกว่า สามพัน ล้าน ไอ ดี ทั่วโลก
สะที่ไหนล่ะครับ
พบกับแก๊งฮีโร่สุดเจ๋งเป้ง เกมเทวดา แก้ผ้าก็ซ่าได้
Lost Saga
เก็บเสียงแล้วจับเชือดสเกนินจา เกราะหนาตาช้าง Victory Defender คนปืนใหญ่มัสเกตเทีย ขุนทวนแดนมังกรเก๋าวอริเออร์ ยอดชายนายอำเภอรัชนกันแมน คนโคลนอวกาศสเปซโซเยอร์ นายพลปืนกลไฟเคลซี่แซปเปอร์ นักรบดาบใหญ่ซาเวดเบอร์เซอร์เกอร์ แจ๋วจริงตัวตัวไหมครับ หนึ่งต่อแปดและนัวกับบอส ยึดหินแล้ววิ่งป่าล่า มงกุฎค่าใคร อะตะ สุดยอดมหากาพย์คอมโบระดับเมฆ เอฟเฟกต์อลังการดาวล้านดวง
ฮีโร่ทุกตัวกำลังสยบแทบเท้าคุณ โชว์ลูกบ้าแล้วมาซ่ากันให้เต็มที่
สุดยอดเกมออนไลน์ฟอร์มยักษ์แห่งปี อภิมหาสงครามแค้นสะท้านจักรวาลถล่มปฐพีสุดยอดเกมแอคชั่นไฟติ้งอันเรียว โฟร์ ดี เอ็กซ์ เจน ภาพระดับเทพ เกมโคตรคนมันทะลุกาแล็กซี่ทางช้างเผือก